นี่ค่ะ ฝีมือนะ ดูนะ นี่ค่ะ เล่นไว้นะ เล่นไว้เจ้าคนเล่นอยู่ไหน คนเล่นอยู่นี่จ้าเด <laughs> นอน นอนก่ายที่นอนแบบว่าสบายอารมณ์มากค่ะ เหยียดตรึงเลยนะ เหยียดตรึง โอ้โห สบายแท้ไอ้จ่อยเอ้ย สบายจริงๆค่ะ คุณหนูพาเพลินเนี่ย นอนอยู่นานแล้วนะ นี่คือแม่โอกลับมาจากกินข้าวเย็นแล้วนะคะ อีนางจ่อยยังอยู่ท่านี้อยู่เลยค่ะ เพียงแค่เอาขาลงจากที่นอนเท่านั้นเอง <laughs> นอนเหยียบเป็นไม้บรรทัดเลยเหรอ โอ้ดูหน้าตาเครียดมากค่ะ หน้าตาเครียดมากค่ะ แม่กวนเนาะ แม่กวน อ่ะอ่ะอ่ะงั้นแม่ไม่กวน งั้นแม่ไม่กวนละ แม่ไปปิดคอมก่อนนะ ไปปิดร้านก่อนนะ
สนใจแม่หน่อย สนใจแม่หน่อย <laughs> เร็ว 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 มาเล่นกับแม่หน่อย นะ นะ มาเล่นกับแม่นะ นะ นะ ลุกมาเล่นกัน นะ นะ <laughs> ตาเหลือกใส่แม่อะ เพลินจะสวบแม่ไหมเนี่ย จะสวบแม่ไหมคะ จะสวบแม่ไหมคะ ฮะ โห ไม่สนใจแม่โอเลยค่ะทุกคน ฮ่า อืม
ป้ายังอยู่เป็นอะไร ชักกระเดี่ยวกัน เออ เออ เป็นอะไร น้องจะติงต้องขนาดไหนเนี่ย ฮะ แน่ แน่ ไม่พอใจอะไรป้าไม่ให้ขนมเหรอ อ่ะ ป้าเขาให้แล้วไม่พอใจอะไรอีก ไม่พอใจอะไรอีก ฮะ ดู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  หลับนอนได้แล้ว แม่จะนอนแล้วพาเพลิน แม่จะนอนแล้ว เออ หมดเวลาแล้ว นอนเข้าที่ ชักอยู่นั่นน่ะ ยัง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 เอาอีก เอาอีก เดี๋ยวเหอะ ไปนอน เครียดอะไรนักหนา นอนได้แล้ว ยังอีก รู้ยัง ป๊า ไปสิ เออ ลูกปวดฉี่ เออ ไปไปไป เออ ไปเลยนะ โอ้โห